พี่น้อง มื้อนี้อากาศสิไปเบิ่งงัวออกลูกเนาะพี่น้อง แล้วก็สิกินน้องน้องงัวเลยนะ
ไปไปซุ่มกันเลยพี่น้อง ตอนนี้งัวสิออกลูกแล้วพี่น้อง เห็นแต่ตีน ตอนนี้ <laughs> เห็นแต่ตีนอากะพ่นเบ่งเลยพี่น้องเบ่งแล้ว เห็นแต่ตีนเนาะ มันอายเนาะพี่น้อง อยู่ไกลมันหลายแหละมันอายเนาะงัวเบ่งแล้วบาดนี้ ตัวแม่หรือตัวผู้เนาะไงกลัวมันกลัวมันเจ็บท้องแฮงว่ะพี่น้อง โอ้คนนะเห็นแต่ตีนพี่น้อง เห็นแต่ตีน เจ็บแฮงแล้วพี่น้อง มันเจ็บแฮงเนาะมันอยากอายเนาะเบิ่งมันอยู่ไกลเนาะ มันอยากอาย วิดแล้วพี่น้อง เนี่ยตัวผู้ตัวแม่มึงเนี่ยพี่น้อง อืม
ถ่ายอาร์ติกมา
โอ้โห โอ้โหตัวใหญ่แฮงเลย อ้าวเหยียบลูกมันนั่นน่ะ
เหยียบแล้วเออไปเหยียบลูกลูกเลย
เหยียบลูก
ตัวแกะ แกะตีน
แกะตีนเลยพี่น้อง อ้าวเหยียบลูกนะ
เหยียบลูกลูกเหยียบลูกเอาเลยแข็งไว้หามเรื่อยๆเรื่อยๆมือมีลูกลูกมาแกะนะ แข็งไว้ แข็งไว้แล้ว
แกะตีนมันเนาะ
แข็งไว้แล้ว
มันหวงลูก
แกะตีนมันแกะตีนมัน เลี้ยเลี้ยเลี้ยให้มันหลอดลูก
ตัวผู้ตัวแม่วะ
ตัวผู้
ตัวผู้
ตัวเสือก
อืม
ตัวเสือกโอ้ยไปแล้ว เปล่าเปล่า เปล่าเปล่า เปล่าแกะตีนให้โอ้ยบ่ทันเลยหามเอ้ย
แกะตีนเนาะตอนนี้ อืม
โอ้แข็งไว้แค่นี้นะ
เลีย ลูกแล้ว
เป็นไง เจ๊กับบ่ได้ครับมันแข็งบ่ได้ทำเอ่ย แน่
นะ อิงอย่าไปแก้น้ำวะ อิง เรียกนะ
แข็งไว้อีหลีนี่ แข็งบ่ได้ทำเอ่ยนี่นะ แข็งไว้อีหลี
เถียง
บ่หันแล้วนี่ กระด้านหัน โอเคบ่บ่หลอน
เอาไปเลยแก้ซ้ำเนาะ
แกแล้วตีมันนะบ่หลอนครับ
แก้หอบรอด มันแข็งเนาะพี่เนาะ
เอ๊ะปาดเอาบ่วะ
ตอนนี้กำลังต้มเนาะพี่เนาะ
เขาเนื้อเขาหนังมัน
ประมาณจักชั่วโมงว่ามันมันสุกว่าพอ
โอ้ก็บ่เฮิงนั่นแหละ
ประมาณชั่วโมงปลายก็สุกแล้วเนาะพี่เนาะ
สุกเลยนะพี่น้อง
แต่ว่ามันออกเนาะเขาต้มซุปเลยจะกินไม่หาอะไร
บองปลายมือ
ออกนอกจักชั่วโมงวะออกออกลูกวะ
อยู่ อยู่แปดโมงแปดโมงมันออก
แปดโมง
จนชีวิตสิบสองโมงมันมันจะออกนอกมันจะเบิ่งกว่าสามสี่ชั่วโมง
จักจักชั่วโมงว่ามันออกนอกมันวะเพื่อนอกมันสิออกก็สามชั่วโมงเนาะพี่เนาะ หลังจากมันออกลูกแล้วแล้วก็นอกออกนะประมาณจักชั่วโมงวะสามชั่วโมงปลายเนาะ
สองชั่วโมงปลายเนาะ
ถ้าสามชั่วโมงพี่เนาะสามชั่วโมงครึ่ง ตอนนี้มาเก็บผักแพรมียายคันเนาะหลักเอาเพิ่นหลักของเพิ่นเนาะ เอาไปใส่ต้มสั่วพี่เนาะ สั่วสั่วน้องงัวเนาะ เอาผักแพรแล้วเอาผักบัวเนาะไปใส่เนาะ ซอยใส่มันจะหอมพี่เนาะ เหนียวมันเนาะ ผักแพร โคตรหอมพี่เนาะ ลักผักแพรไม่ใหญ่ขันก่อน เก็บผักบัวต่อพี่เนาะ เอาผักแพรแล้วก็ผักบัวเนาะ ผักบัวเพิ่นจังสีนี่เนาะพี่เนาะ จะล้มหมดแล้วบ่มีคนเอาเนาะ บ่มีคนเก็บเอาใบมัน จักหอมพี่เนาะ ซอยก็ไก่สิแล้วเนาะพี่เนาะ ยังแต่สั่ววะต้มสั่ววะ โอ้โห
เออสุดเนี่ย
สั่วเนาะ แซ่บพี่น้อง ตอนนี้สิซอยหอมเลยเนาะ ตอนนี้กำลังซอยพี่น้อง ตอนนี้ก็ ไก่แล้วเนาะ แซ่บพี่น้องแบ่งให้จักคนวะพอสามเนาะ
สามแบง
สามเพื่อน
สามแบงสี่แบง
สี่แบ่งบ่พี่น้องมันสิพอกินอยู่บ่เฮาน่ะ <laughs> ยังเหลือน้อยเดียวเนาะเฮาก็น้องงัวมันก็บ่ใหญ่เนาะบ่คือน้องควาย
บ่หลาย
เออบ่หลายน้องน้องควายนี่โยกินน่ะท้องอยากแตกหมดแล้วพี่น้องน้องงัวมันน้อยเนาะกินก็ยังสิเกือบบ่อิ่มแล้วพี่น้องแบ่งให้แต่อันนี้เนาะแบ่งสามแบ่ง
ขนาดมันย่างไฟต้องการมา
ซดน้ำเอาบ่อิ่มก็ซดน้ำเอาก็อิ่มเลยพี่น้องเออน้ำยังหลายอยู่ตอนนี้กำลังสิลงมือพี่น้องมียายเลือดบ่ได้กินน้ำซ้ำเนาะเพิ่นยังคาเวียกอยู่เพิ่นกินนำหลังเนาะ
ยิ้ม น้ำลัง
สบายดีพี่น้องปองป่าย
น้ำลัง
<laughs> ห้องห้องพี่น้องบ่ว่า
เรื่องพี่น้องกินน้องหัว
แซ่บๆพี่น้อง
อ่าต้มหมูอ่ะ
ปั้นปั้นเพียปั้นปั้นเพลเนาะ
เพศ
ลูกแต่ปลาโชว์ของเขา
มาปั้นเพลนำกันเด้อพี่น้องปั้นข้าวเพลเนาะ
เด้อพี่น้องเด้อข้าวน้องหัวเอาโซ่เขาปลามันเสียบ
ฮะ
ครับนี่ปลาครับ
ฮะ
แบบเนาะ
เออ
แซ่บพี่น้องน้องงัวเนาะเพื่อสิได้กินปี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 ละเทื่อบ่ถ้างัวเพิ่นบ่หลายก็กินปีละเทื่อเนาะเทื่อหนึ่งเอ่ออิหยังวะปีหนึ่งออกเทื่อหนึ่งเนาะงัวถ้าถ้างัวหลายก็ได้กินเลยเนาะพี่น้อง
จิบแม่กินจิบเสือน้องเด้อ
ที่พ่อใหญ่พวกกินแล้วพี่น้องปองป่ายเมื่อสุดทุกคน
บ่บานไปจับกล้องเนาะบ่บานมาเด้อพี่น้องเบิดสู่ทุกคนเนาะมากินน้องงัวนำบ่าวบวงเนาะกินก็สิบ่อิ่มซ้ำพี่น้องแบ่งให้หลายคนพุ่นเนาะสามสามเฮือนพี่น้องก็แบ่งให้เนาะบ่แบ่งก็บ่คือพี่น้องแซ่บตอนน้องงัว
จะแม่ อ่ะกูเด้อ
บ่อิ่มก็ซดน้ำเอาพี่น้อง
อิ่ม ของแต่เนี่ยนะอืมและ
อืม สามล้านจากอิ่ม
ตอนมันนอนหัก
มื้อนี้มื้อนี้ออกล่าน้องงัวเนาะพี่น้อง
แต่น้องหัว
อืมล่าน้องงัวมันจะง่ายเนาะ ล่าอันแนวอื่นหายากกว่าพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้ส่ำนี้เนาะพี่น้องฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อเป็นเป็นกำลังใจให้คลิปต่อๆไปเด้อเด้อพี่น้องบ๊ายบาย
อืม